คนแรกครับผม ให้เป็นไอ้นี่ฮะ
นายขอ
หัวอะไรไม่รู้ครับผม ซึ่งมันน่าจะดีครับผมโอเค
ติดหม้อติดหม้อ
เราจะรอ donate ต่อไปนะครับผม
ติดหม้อ
แป๊บหนึ่งครับ ตัดคลิปแป๊บหนึ่ง มาครับผม โอ้โห คนที่สอง
นายแลกตัวหน่อย
คน เดิมครับผม
นายขอแลกตัวหน่อยครับนาย
ฮา อูฮูคูอะไรสักอย่างนี่แหละฮะโอเคฮะ
ขอแลกตัวหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับ ดูในเฟซนะครับ
นายขอแลกตัว
โอเคฮะ คนนี้ครับผม ถ้าเจอเขาทักเขาด้วยนะครับ โอเค ตัดคลิปต่อครับผม
นายจะแลกกับอะไรอ่ะเอานี่ป่ะ
ให้อะไรอะครับ
เอานี่ล่ะ
โอ้ คนนี้
ของเดี๋ยวนี้ครับรับโดเนทของนี้ค่ะ
ให้จริงปะเนี่ย
รับโดเนทของ
ให้จริงปะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ไม่ให้
ไม่ขายลงวิดีโอเลยค่ะ
คนไหน
นายขอตัว
คนไหนครับ
นายขอตัวสิครับนาย
เอานี่ป่ะล่ะนี่สองเพชรอ่ะ รับโดเนทของ ไม่ชอบ รับโดเนทของ
มาคุณผู้ชมครับเขาให้อักมาอ่ะ เขาหลุด
ไม่เอา
ไม่เป็นไรครับผม มาอีกแล้วครับผม
ตัวนาย
ช็อปคลิปครับผม โอเค ถ้าเจอช็อปคลิปทักด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
นี่ครับมีสไนกองบอกครับ
รอดูในเฟซนะครับ รอดูในเฟซนะครับ
มีแค่นี้แล้ว พี่ผมขอหน่อย
โอ้โห G36 กับแม็กมา2แม็กครับ
โอ้พี่
ยันเมาหรือเปล่า ขอบคุณมากครับผม ยันเนา ยันเนา ขอบคุณมากครับ
ก็ขอบใจเลยวะ
รอดูขอบคุณมากครับ รอดูในเฟซนะครับ รอดูคลิปในเฟซนะครับผม
พี่แป๊บนะครับเดี๋ยวผมไปนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวผม
หาควายหาและสไนครับ
เอาของมาแลกเปลี่ยนของด้วย
หาควายหาและสไนครับ
เฮ้ยพี่คนนี้
สไนอ่ะสไน
KA โอ้ ขอบคุณมากครับผม ใจดีจังเบย รอดูในเฟซนะครับ จะอัพลงเฟซครับ โอ้เขาให้แคนทูบีมา โอ้โห ขอบคุณมากครับ พี่เขาใจดีมากครับ พี่ KCLL ครับผม เจอทักด้วยนะครับ by ABC ครับผม
ไอ้ครับเสร็จหรือยังครับ
by ABC ให้ G36 กับ Mac มา1แม็กครับขอบคุณมากครับผม
เอาของไง
ดูในเฟซด้วยนะครับ อย่าลืมไปดูกันนะคร
แลก VS หน่อยัดิแลก
บ
VS หน่อย
เมซี่มาฮะ
ไม่เอา
PAN พี่แทน พี่แทม โอ้วิทำให้ R93 2 บอก
บอกเอา VS
AK Elite 1บอก AR 1บอกครับผม ขอบคุณมากครับ
มาก่อนมาก่อน
ขอบคุณมากครับ เราดูในเฟซนะครับ
นาย
มาอีกแล้วครับผม พี่แทมคนเดิมครับ พี่แทมคนเดิมให้ของมาเยอะแยะครับ ขอบคุณมากครับ เราดูในเฟซนะครับ พี่แทมรอบที่3ครับให้สตาร์แน็ก45มา30อันครับ ขอบคุณมากพี่แทมขอบคุณมากครับผม รอบที่3ครับขอบคุณมากครับ ฮะมาจากพี่แทมรอบที่4ครับผม
มา
TAM ตัวเมซี่นะครับใครเห็นทักด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เริ่มที่เดิม โดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่
ขอบคุณมากครับโอ้พี่ให้หลายรอบมาก เอาลงเฟซแล้วครับพี่
หลบดิ
จากพี่แทมรอบที่5ครับโอ้โหใจดีมากครับคุณผู้ชม โอ้โห ใครเล่น Latwarz นี่ แนะนำครับผมเซิร์ฟนี้ สนุกจริงๆครับเซิร์ฟของระบาดครับผม
เฮ้ยอย่าเสือกดิสัตว์
ผมได้โปรโมทไปแล้วครับผมของระบาด คนครับ
ให้มาเปรียบเนี่ย
พูดเพราะมากครับผม เขา ไม่มีคนพูดไม่เพราะแน่นอนครับลองฟังดูครับผมเดี๋ยวผมเปิดไมค์เต็มๆให้ฟังครับ
ขอชุดด้วยนะไอ้
ชุดอะไร
นี่ฮะเกมนี้มีแต่คนพูดเพราะๆฮะลองฟังดูฮะเขามี
ชุดอะไรก็ได้ครับ
ชุดอะไรนะ
แต่คน ไม่มีหยาบคายแน่นอนครับ
อะไรวะฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ชุดอะไรก็ได้ครับ
เฮ้ย โอ้โหพี่แทมรอบที่ 6ครับผม
โอเคแป๊บกดเพลงก่อนกดเพลงก่อน
พี่แทมให้อะไรฮะ พี่แทมโอ้โห อ๋อให้อันนี้มาโอ้ขอบคุณพี่แทมมากครับผมขอบคุณมากครับ โอ้โห ใจดีอะพี่เนี่ยรอดูในเฟซนะครับ พี่แทมรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับดูฮะ
ชุดอย่างอื่นได้ไหมนาย ชุดอย่างอื่นได้ไหมครับ
ความใจดีของเขา โอ้โห น่ถ้าเขาพูดได้นี่คง
โหีนายขอชุดอย่างอื่นดี
เดี๋ยวเอาที่
ดังไปแล้วนะครับคนนี้ พี่แทมนะครับผมพี่แทมนะฮะเจอเขาในเซิร์ฟ
อ๋ออันนี้มันเต็ม
ครับ
อย่ายิงนะครับผม
อ่า
ขอบคุณมากครับ
นายอย่าโกหกผมนะ นายขอได้ไหม
มาฮะจากพี่แทมอุ้ย
ไหนหัวโซโลนาย
อุ้ย
เดี๋ยวขอไปเอามาให้ขอไปเอามาให้
อ้าว อุ้ย พี่แทมเขาให้ AP6 ครับมาฮะ
โหนายไหนหัว
โหแรงนะเนี่ยให้จริงไหมเนี่ยพี่
ผมไม่เอานะถ้านาย
โอ้โหไม่ให้เหอะ
ไม่เอามาให้ผมนายมีสไนอะไรบ้าง
ก็นึกว่าจะให้ฮะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเอา
เขา
นาย
มาให้
ไม่ให้
มีส
ไปถ้านาย
ผม
ไนอะไรบ้างอ่ะสไนอ่ะ
ไม่เชื่อ
มีกล้ามี
หัว
โอ้ให้ DX มา2อัน NT ติ2 อันเม
อะไรบ้างอ่ะ
โอ้ไม่คุ้มมาตั้งหวยแล้วน่ะ
เมนเดท 2 อันครับผมขอบคุณมากครับผมโหใจดีนะเนี่ย
ให้ได้แค่นี้
พี่แทมเนี่ยใจดีนะเนี่ย
เอาป่ะ รับได้
แล้วโดเนทของบทนี้
ขอบคุณครับนาย
โอเคฮะก็ต้องขอจบรายการไปเท่านี้แล้วครับถ้าชอบอยากลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม คนใจดีในเกมนี้มีอยู่จริงครับผมโอเคก็ต้องขอลาไปก่อนเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผมที่มารับชมนะครับผม บ๊ายบาย